รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เป็นรายการที่เหมาะอยากให้ชมกันทุกวันเลยนะจ๊ะ
กางเต็นท์ตกปลา แคมป์หลังเขื่อน ที่เขื่อนไม้เต็ง ราชบุรี เขื่อนไม้เต็งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่มีบรรยากาศร่มรื่น จึงมีผู้คนนิยมมาพักผ่อนมากางเต็นท์ตกปลาหรือนำบุตรหลานมาเที่ยวมาวิ่งเล่นกันมากมาย แต่เนื่องจากช่วงนี้มีน้ำมาก ทางเขื่อนเกรงว่าจะเกิดอันตราย จึงติดป้ายประกาศแจ้งเตือนว่าห้ามลงเล่นน้ำ เพราะกลัวอันตรายอันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะช่วงนี้มีน้ำมาก แต่ที่เห็นนี้เป็นข้อยกเว้น เพราะว่าอ่านป้ายไม่ออก จะมีป้ายแจ้งเตือนให้เห็นเด่นชัดสำหรับผู้ที่มาเที่ยวมาพักผ่อนมากางเต็นท์ตกปลา ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสำนักไม้เต็ง ทริปนี้เรามากางเต็นท์ตกปลากันที่แคมป์หลังเขื่อน ถ้าทริปนี้เราตกไม่ได้คงอายเด็กแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องตกให้ได้ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง หรือเขื่อนไม้เต็ง อยู่ที่ตำบลน้ำพุ อำเภอเมืองราชบุรี ครอบคลุมพื้นที่อำเภอจอมบึงและอำเภอบ้านคา มีเนื้อที่ประมาณ 199 ตารางกิโลเมตร มีรีสอร์ทและมีพื้นที่กางเต็นท์ฟรีรอบอ่าง จึงมีผู้คนจำนวนมากนิยมมาที่นี่ มาชื่นชมความสวยงาม มาถ่ายภาพ มาดูนกตกปลา เล่นน้ำ หรือมาทำกิจกรรมต่างๆ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นอกจากจะใช้เพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร ในอ่างยังมีพันธุ์ปลามากมาย มีทั้งปลานิล ปลายี่สก ปลาสวาย ปลาช่อน ปลาชะโด และพันธุ์ปลาอีกมากมายหลายชนิด วันนี้เรามาตกปลากันที่ลานกางเต็นท์แคมป์หลังเขื่อน แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ เชิญชมบรรยากาศแคมป์หลังเขื่อนกันเลย ที่นี่ให้บริการกางเต็นท์ตกปลา มีไฟให้ใช้ ห้องน้ำสะอาด และมีบริการอาหารตามสั่ง ที่นี่จะมีบริการห้องสุขาไว้รองรับนักท่องเที่ยว ตั้งอยู่ด้านบนห่างจากจุดกางเต็นท์ไม่มากนัก เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางกันมาเป็นครอบครัว สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยดี จุดกางเต็นท์จะอยู่ติดริมน้ำ สามารถกางเต็นท์ตกปลาได้เลย อาหารมาทำเอง หรือจะสั่งจากร้านแคมป์หลังเขื่อน คุณตู่เจ้าของที่นี่ยินดีให้บริการ เรามาด้วยกันสองครอบครัว เมื่อหาจุดเหมาะแล้ว เราก็ลงมือกางเต็นท์กันเลย กางเต็นท์เสร็จประกอบเบ็ด โอคุมาอาโซเรสคู่ใจ เตรียมลงน้ำได้เลย บรรยากาศเย็นสบาย มีลมพัดมาตลอด มองไปฝั่งตรงข้ามจะเห็นหน้าเขื่อน
โอ้โห นี่ครับตัวแรกของแคมป์หลังเขื่อนวันนี้ครับ ตัวใหญ่มาก